หมาเห่าทำไมวะเฮ้ย <laughs> หมดอารมณ์เลย <laughs> กราบสวัสดีญาติสนิทมิตรสหายมิตรรัก Fanpage ที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้น้าปู เห่าไปเรื่อยๆเอาตามสบายเลยพี่น้องครับ ปล่อยมันเห่าไปอย่าไปสนใจมันนะ จะมาแนะนำนะครับแนะนำการเล่นเพลงใหม่ๆใหม่ๆบ้างนะครับ เป็นบทเพลงของ Potato หรือว่าวงมันฝรั่งของเรานั่นเองกิบับ Potato นะฮะในเพลงที่มีชื่อว่าทิ้งไว้กลางทาง ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยกำลังมาแรงนะครับ วิธีการเล่นของเพลงนี้จริงๆ แล้วเพลงนี้มันอยู่ในคีย์ F มันอยู่ในคีย์ F ซึ่งโอ้โห มันจะทาบแบบยุ่งยากมากเลย อะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเล่นง่ายๆ ซึ่งสิ่งที่เราควรมีก็คือคาโป้นะครับ ถ้าคนไม่มีคาโป้ก็ ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจหาดินสอสักแท่งหนึ่ง <laughs> แล้วก็หนังยางมัดแกงมัดมันเอาไว้นะครับ ถามว่าคาโป้มาทำไม คาโป้มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้น โดยการเราที่ พับ หนีบมันไว้เลยนะครับที่เฟรตที่3นะครับหรือว่าบาร์ที่3หรือห้องที่3ช่องที่3ก็แล้วแต่จะเรียกเอาตามที่สบายใจเลย แต่จริงๆเขาเรียกว่าเฟรตที่3 <laughs> เพื่อที่ว่าเราจะได้เล่นเพลงนี้ง่ายๆในรูปของคีย์ D เห็นไหมฮะคีย์ D คีย์ D จริงๆแล้วถ้าเราไม่ทาบคาโป้เรากดตรงนี้อ้าวที่หายคาโป้หล่น <laughs> นี่อยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ทาบคาโป้เราจับเนี้ยมันก็คือคอร์ด F นั่นแหละมันคือคอร์ด F แต่ว่ามันจะต้องจับแบบ โอ้โห ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างลำบากหาวิธีที่ง่ายที่สุดให้ตัวเองหาคาโป้มาสักอันหนึ่งนะครับพาดไปที่ทาบไปที่เฟรตที่3ปึ๊บแล้วจับในฟอร์ม D ในเฟรตที่5เราก็จะเล่นแบบคอร์ด D ธรรมดาเลยนะครับผมจะไปช้าๆนะฮะไม่มีแท็บให้ดูใจดำมากนะครับขออภัยมือเก่าด้วยนะครับคลิปนี้จะเหมาะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการเล่นแบบง่ายๆเพื่อที่จะต่อยอดไปสิ่งที่มันยากต่อไปนะครับอย่าพยายามสรรหาอะไรที่ยากให้กับตัวเองเล่นให้มีความสุขครับผม จับคอร์ด D ในเฟสที่5แบบนี้ในขณะที่คาโป้เราคาดที่เฟสที่3นะครับแล้วก็ดีดสายคู่คือเบสกับสาย2แล้วก็ไล่สายลงไปเลยฮะ3 2 1โดยใช้นิ้วนางกลางชี้กลางนางนะครับเบสคู่ก่อนนะครับเบสสาย4กับสาย2คู่กันปึ๊บชี้กลางนางไล่ไปเลย3 2 1 ยกบอร์ดนิดหนึ่งเพื่อที่จะไป D sus 2 นะครับผมลืมบอกไปเพลงนี้มันจะมี3คอร์ดหลักๆในช่วงแรกก็คือคอร์ด D นะครับคอร์ด D จับแบบนี้ D sus 2 นะครับ D sus 2 จับลักษณะนี้ นะครับนิ้วชี้ทาบไปเลย3สายในเฟสที่5แล้วนิ้วก้อยจับสายที่2กดสายที่2เฟสที่8มันจะได้ D sus 2 และคอร์ดสุดท้าย D sus 4 นะครับ D sus 4 จับยังไงจับคอร์ด D ปกติฮะแล้วนิ้วก้อยจิ้มลงไปในเฟสที่6สายที่1มันจะกลายเป็น D sus 4 ละโอเคเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับจับคอร์ด D ปุ๊บดีดเบสสายคู่คือสายเบสสาย4กับสาย2แล้วไล่ไป3 2 1พยายามดีดให้มันเป็นชี้กลางนางนะครับอย่าทำแบบนี้ มันจะอัปมงคลมากเลย <laughs> ไม่ใช่อะไรนะมันจะดีดไม่ทันนะครับพยายามใช้นิ้วทุกอย่างให้ครบทุกนิ้ว แล้วก็เปลี่ยนเป็น D sus 2 นะครับ เนี่ยกรีดเบาๆนิ่มๆเลยอย่าแรงมากเดี๋ยวมันเจ็บนะครับอ่ะผมย้อนอีกทีช้าๆนะครับคู่3 2 1แล้วเปลี่ยนเป็น D sus 2 นะครับ ประโยคที่2นะครับเราจะแบ่งเป็นประโยคที่2ดีสายเบสแล้วก็สาย2คู่กันในขณะที่รูปนิ้วฝั่งนี้ยังจับที่ D sus 2 อยู่นะครับ ปัง โทษที นะครับพอดีดคู่ปุ๊บสาย3เกี่ยวสาย3ยกนิ้วก้อยขึ้นแล้วนิ้วนางกดที่สาย2เฟสที่6นะครับอ่ะช้าๆนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วยกเลยยกทุกนิ้วเลยแล้วดีดสายเปิดสายที่1จากนั้นไปที่D sus 4นะครับ D sus 4จับยังไง มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ตรงเนี้ยมันถ้าเรายกนิ้วมันจะยุ่งยากเราก็ใช้อย่างนี้เลย เอานิ้วนางกดเข้าไปเลยนะครับเมื่อกี้เราอยู่ในรูปนี้ แล้วก็ดีดเบาๆหนึ่งทีหลังจากนั้นก็เกี่ยวนิ้วก้อยไปที่เฟสที่8เพื่อที่จะส่งย้อนกลับมาอีกรอบเชื่อไหมว่าเนี่ยจบแล้วเพราะว่าอะไรเพราะมันเล่น2รอบ <laughs> ผมมาช้าๆนะครับดูนิ้วฝั่งนี้นะครับดูนิ้วฝั่งนี้เป็นหลักในรอบแรกนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ จบมือขวาคราวนี้มาดูมือซ้ายมั่งนะครับมาดูมือซ้ายมั่งนะครับดูมือซ้ายนะผมจะพยายามเล่นให้ช้าที่สุดนะครับ หลังจากนั้นทำไงต่อซ้ำอีกรอบฮะอย่ารอช้าเล่นแบบนี้2รอบนะครับคราวนี้ผมจะเล่นยาวๆแบบ2รอบนะครับคราวนี้ดูรวมๆนะครับทั้ง2มือ แล้วก็ซ้ำอีกรอบ กลับมาดีแล้วก็ มันคงต้องถึงเวลา จบแล้วนะครับสำหรับ intro ในเพลงทิ้งไว้กลางทางนะครับทิ้งไว้กลางทางไม่ยากเลยไม่ยากเลยนะครับอยากให้เพื่อนๆได้ลองฝึกลองเล่นกันนะครับลองฝึกลองเล่นกัน กราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่อาจจะแบบว่าเชี่ยวชาญแล้วเก่งแล้วแล้วมาดูคลิปนี้แล้วบอกว่าโอ้โหเล่นไม่เหมือนเลยพี่นะครับจุดประสงค์ของการทำคลิปแบบนี้นะครับคืออยากให้ เพื่อนๆมือใหม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรได้มีแบบฝึกหัดได้มีกำลังใจในการเล่นเพราะว่าการฝึกลักษณะนี้มันจะได้เรื่องของ รูปนิ้วที่เราได้กางออกไปเยอะแยะมากมายนะครับ พอสมมุติว่า คือเล่นได้คล่องแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง adapt มันได้มากมายเลยนะครับถึงตรงนั้นเนี่ยตามสบายนะครับอยากทำอะไรก็ทำนะครับอยากทำให้มันยากได้ มันก็ยากได้นะครับแต่ว่าฝึกตอนแรกอย่าเพิ่งไปทำยากนะเดี๋ยวมันจะยุ่งยากคราวนี้พอยุ่งยากปุ๊บมันจะท้อพอท้อมากๆมันจะท้อชิบหายเลยพอท้อชิบหายก็ไม่อยากเล่นแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากที่ <coughs> I love you ขอบพระคุณมากที่นั่งดูคนบ้าเล่นกีตาร์ให้ฟังจนจบนะครับติดขัดมีปัญหาเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันไว้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะ ไม่ใช่อาจสิถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาตอบถ้าตอบช้าอย่าโกรธอย่างงอนขออภัยอย่างสูงเลยนะครับถ้าตอบช้าอย่าโกรธอย่างงอนจะพยายามสรรหาบทเพลงใหม่ๆมาเล่นนะครับเดี๋ยวแกะโซโล่ได้ก่อนเดี๋ยวมาหาอีกทีนะ <laughs> เจอกันขอบคุณมากครับสำหรับเพลงนี้ขอให้ intro เพลงนี้ให้สนุก